ที่ผ่านมาวุฒิสภาดูจะเป็นสภาที่ห่างเหินจากการรับรู้ของประชาชน วุฒิสภาไม่ยึดโยงกับประชาชน และไม่ใช่สถาบันที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ภาพลักษณ์เหล่านี้คือภาพที่บั่นทอนศรัทธามหาชน เราจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของสวยุคใหม่อย่างไร ประชาชนทั้งประเทศจะรู้สึกเป็นเจ้าของสวก็ต่อเมื่อเราทำให้วุฒิสภาเป็นสภาของประชาชน People's Parliament เราจะสร้างความรู้สึกผูกพันเป็นเจ้าของ โดยเปิดพื้นที่สภาให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ ประชาชนสามารถเดินเข้ามาฟังการประชุมสภาได้ทุกวันที่มีการประชุม พื้นที่สวน เปิดให้ประชาชนเข้ามาออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์โถงใหญ่ เปิดให้สถาบันการศึกษาองค์กรสาธารณประโยชน์ จัดนิทรรศการแสดงนวัตกรรมได้ เราจะจัดตั้งหน่วยรับเรื่องราวร้องทุกข์ให้เป็นที่พึ่งพาของประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้ง รังแกจากเจ้าหน้าที่รัฐ
นันทนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวนันทนานันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภา ผู้แทนปวงชนชาวไทย ขอแถลงวิสัยทัศน์ในฐานะผู้ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพ ที่ผ่านมาวุฒิสภาดูจะเป็นสภาที่ห่างเหินจากการรับรู้ของประชาชน วุฒิสภาไม่ยึดโยงกับประชาชน และไม่ใช่สถาบันที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ภาพลักษณ์เหล่านี้คือภาพที่บั่นทอนศรัทธามหาชน และนี่คือโจทย์สำคัญว่าเราจะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของสวยุคใหม่อย่างไร ประชาชนทั้งประเทศจะรู้สึกเป็นเจ้าของสวก็ต่อเมื่อเราทำให้วุฒิสภาเป็นสภาของประชาชน People's Parliament เราจะทำให้สภาของประชาชนเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้ที่มาของสวทั้งสภานี้จะไม่อาจกล่าวได้ว่ามาจากการเลือกของประชาชน แต่เรายึดโยงกับประชาชนผู้จ่ายภาษีเป็นเงินเดือนของเราได้ ด้วยแนวทาง 5 ส อันได้แก่ สัมพันธ์ สร้างสรรค์ สื่อสาร สมดุล สากล สที่ 1 สัมพันธ์ วุฒิสภายุคใหม่ต้องเป็นสภาที่ยึดโยงกับประชาชนทุกคนทุกกลุ่ม เราจะสร้างความรู้สึกผูกพันเป็นเจ้าของ โดยเปิดพื้นที่สภาให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ ประชาชนสามารถเดินเข้ามาฟังการประชุมสภาได้ทุกวันที่มีการประชุม พื้นที่สวน เปิดให้ประชาชนเข้ามาออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์โถงใหญ่ เปิดให้สถาบันการศึกษาองค์กรสาธารณประโยชน์ จัดนิทรรศการแสดงนวัตกรรมได้ เราจะจัดตั้งหน่วยรับเรื่องราวร้องทุกข์ให้เป็นที่พึ่งพาของประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้ง รังแกจากเจ้าหน้าที่รัฐ และไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานใด ๆ ทุกข้อร้องเรียนจะถูกนำไปสู่การแก้ไข เราจะเป็นวุฒิสภาเชิงรุกเข้าหาประชาชนโดยจัดรายการสวฟังเสียงประชาชนเราจะจัดเวทีสังสรรค์เสวนากับประชาชนในทุกพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศสที่2สื่อสารวุฒิสภายุคใหม่จะใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการยึดโยงกับประชาชนโดยเราจะสื่อสารการทำงานของสวผ่านการถ่ายทอดสดการประชุมสภาและจะผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการทุกคณะเราจะแถลงผลการทำงานทุกด้านผ่านสื่อมวลชนและจะตอบทุกคำถามกับสื่อมวลชนโดยยึดหลักสวรู้อะไรประชาชนรู้อย่างนั้นสที่3สร้างสรรค์วุฒิสภายุคใหม่จะทำงานอย่างสร้างสรรค์โปร่งใสตรวจสอบได้หรือที่เรียกว่ามี accountability โดยใช้เวทีของสภาถกเถียงประเด็นที่เป็นปัญหาของสังคมเริ่มจากการบรรจุระเบียบวาระที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเข้าสู่ที่ประชุมควบคุมการอภิปรายอย่างเป็นกลางให้อยู่ในประเด็นสะท้อนปัญหาและได้ข้อยุติ สภาแห่งนี้ต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองที่มีอำนาจในการเรียกเจ้าหน้าที่รัฐผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกระดับตั้งแต่หัวหน้ารัฐบาลมาให้ปากคำตอบกระทู้ถามในการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญโดยให้ ความเคารพต่อสถาบันและไม่บายเบียงหลบเลี่ยงเช่นที่ผ่านมาสที่4สมดุลวุฒิสภายุคใหม่ต้องสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในสังคมเราจะเปิดกว้างให้กับทุกศาสนาเราจะเปิดพื้นที่ให้กับความหลากหลายทางเพศเราจะเปิดรับทุกเชื้อชาติโดยไม่กีดกันแบ่งแยกเราจะต้อนรับคนทุกวัยสภาคือพื้นที่แห่งความเท่าเทียมกันเราเคารพสิทธิมนุษยชนเราจะโอบรับบุคลากรเข้ามาทำงานและทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับสภาของเราส สุดท้าย คือสากล วุฒิสภาชุดใหม่ต้องเป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศมีกฎระเบียบข้อบังคับที่ทันสมัยเป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลเป็นแบบอย่างของประเทศในอาเซียนทำให้ประเทศไทยได้ยืนอย่างสง่างามบนเวทีโลก นี่คือวิสัยทัศน์ที่คนที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาเราจะดำเนินการ5 ส นั่นก็คือ สัมพันธ์สร้างสรรค์สื่อสารสมดุลและสากลท่านประธานที่เคารพคะเวลาที่ประชาชนจะให้โอกาสเราในการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของวุฒิสภาแห่งนี้เหลือน้อยเต็มทีการตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายจะเป็นการชี้ชะตาอนาคตของวุฒิสภาแห่งนี้ท่านเลือกได้ที่จะเป็นตำนานในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวุฒิสภาในฐานะผู้ผลักดันการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย 5 ปีของวุฒิสภายุคใหม่จะไม่สูญเปล่าแต่จะเป็นสภาแห่งความหวังสภาแห่งความศรัทธาดิฉันขออาสาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้ในบทบาทประธานวุฒิสภาและขอวิงวอนท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านมาร่วมกันทำให้วุฒิสภายุคใหม่เป็นสภาของประชาชนให้เป็นหนึ่งในเสาหลักประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหนึ่งเสียงของท่านสร้างสิ่งนี้ให้เป็นจริงได้ขอบคุณค่ะ